หม่าล่า สิบห้า ไม้หม่าล่า EP ห้าสิบ มาแล้วค่ะทุกคน เราสั่งร้านนี้มาจากไลน์แมนครั้งแรกนะคะ ไม้แรกไส้กรอกแดงกับแฮมไก่ค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืมร้านนี้เขาทำรสชาติจัดจ้านเผ็ดๆ หอมๆ อร่อย ขนมจีบไก่วุ้นเส้น อืม พริกหยวกยัดไส้ไก่สับ อืม เขาจะมีความหอมๆพริกอะอร่อยทุกคน อืม ด้านในเขาเป็นไส้แบบนี้ค่ะทุกคนอร่อยมาก เห็ดออรินจิค่ะ กรุบกรุบต่อด้วยเห็ดเข็มทองฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ อืม อืมฮัทดอกนม อืมปลาดอลลี่ค่ะ อืม ไก่ค่ะ ฮัทดอกชีส อืม ไปสุดท้ายเต้าหู้ชีสเหมือนเดิม ฟินมาก ไปสั่งกันได้ที่ไลน์แมนเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย